ปลาสิคะ
ปลาไล่ปลาไล่ตอดเป็ด
เอ้ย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 
ฝูงปลาไล่ตอดเป็ด
เฮ้ยแล้วเราก็
นี่ใหญ่
สวัสดีค่ะ เจอกับช่อง WTV แปด Channel นะคะ นี่เลยวันนี้เรามาเจอกับสัตว์น้ำนี่เลยนี่เลย
มาดูของเล่นเป็นอันนี้คืออะไรปลาวาฬนะครับ
โอ้โห นี่คือ
ปลาวาฬแต่เรา
ปลาโลมาสีฟ้า
เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลย
ปลาโลมาสีฟ้าไปหรือยังดุกดิกดุกดิกดุกดิก
เรามาทดลองกันเลยว่ามันจะว่ายน้ำ
อ้าว
ไปสิปล่อยดูมัน
อุ้ยเอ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 ้ยไปเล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 ยเอาสีชมพูตามตามตามเราต้องตามแล้ว
ไปเลย
เฮ้ ย เฮ้ยต้อง
โอ้ยมีปลาปลาวิ่งมีปลาวิ่งไล่ด้วย
เฮ้ยมีปลาตัวจริงไล่ด้วย
นี่ ไปเจ้าเต่า
แล้วก็เจอเต่าด้วยนะคะนี่ว่ายอย่างช้าๆเฮ้ยแล้วตัวอะไรเนี่ย
เจ้าเต่าวิ่ง ไปช้าเต่าไปช้า
ตัวอะไรเนี่ย
เต่าเต่า
เฮ้ยทำไมตัวนั้นมันไปเร็วจังเลย ว้าว
ไปแล้วครับเต่าไปแล้วเฮ้ยมีปลามีปลาปลาไล่ดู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 
นี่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  เฮ้ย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 ดูดิ
แล้วก็เจ้าเป็ดน้อยไป
<laughs> ว่ายตาม
เจ้าเป็ดน้อยไปแล้ว ดูยืนขึ้นยืนขึ้นดูปลาดูปลาดูปลา
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นปลาไหม
เฮ้ยปลาวิ่ง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยดูปลาสิคะ
ปลาไล่ปลาไล่ตอดเป็ด
เฮ้ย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 
ฝูงปลาไล่ตอดเป็ด
เฮ้ยแล้วเราก็เจอกับฝูงควายด้วยนี่นี่นี่
ไปไป ดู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 ฝูงปลาไล่ตอดเป็ดเห็นไหม พวกเราเห็นไหมพวกเราเห็นไหม
นี่เลยค่ะ โหโหโห
ฝูงปลาไล่ตอดเป็ดแล้ว
นี่
ฝูงปลาไล่ตอดเป็ดแล้วดูนู่นดูนู่นดูปลานู่น
ไหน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  ดูดูเต่าสิคะโห นี่ ดูนะคะว่ายไปใน ท้องทะเลเรียบร้อยแล้วนี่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 กลับว่ายกลับมาแล้ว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 กลับมาเจอกันกับสีชมพูโหเต่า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  โอเคปล่อยให้เขาว่ายน้ำเล่นกันต่อนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเนาะไปก่อนบ๊ายบาย